นาทีนักท่องเที่ยวเผชิญหน้าเสือโคร่ง เขาสลัดได อำเภอวังน้ำเขียว ยืนจ้องไม่ไหวติง ก่อนเดินหายเข้าไปในป่า
เลย
ดูดิ
เขาจะกระโดดเกาะนะ
ประตูจะถีบประตูแตก
เฮ้ยมีเสือเหรอ
ผาสลัดไดนะครับ มีเสือ
เขาไม่ขยับเลยอ่ะ
มันจ้องอ่ะจะเอากินนะมันหิว มันหิว
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้เราเดินอยู่แล้วเขาเข้ามาใกล้ๆเขาไม่มาแต่
ก็ซวยดิ
เหมือนเมื่อกี้เรา
คบกิน
ไม่ถ้าเมื่อกี้เรากำลังเดินขึ้นรถเขาเดินมา
เออโดน
นี่ไงเขาถอยแล้วเขาถอยแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
มันหิวนะเนี่ยท้องห้อยเลย
จริงป่ะป้าถ้าเมื่อกี้เขาเดินมาตรงที่เราอยู่ทำไง
ไม่น่าเชื่อเลย
เดี๋ยวมันตะคอกออกมานะถ้าไปอ่ะ
เราอยู่บนรถไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่แต่เมื่อกี้ที่เรายืนอยู่อ่ะเกิดเขามา
โอ้โหมันจ้องนะเมื่อกี้
โอ้เหลือเชื่อเห็น
เหลือเมารถเลยเออ
โอ้ขนาดไปเขาใหญ่ยังไม่เคยเจอเลยนะ
หายไปไหนแล้ว
ฮะ
ในป่านี่
ลงมาได้ใช่ไหม
นี่เขาเข้าช่องนี้ช่องนี้ เข้าไปช่องนี้แล้ว
ช่องนี้เหรอ
เออ
แล้วเดี๋ยวมันกระโดดออกไป
มุดเข้าไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยต้องบอกไอ้นั่นน่ะไอ้คนนั้นน่ะที่ถ่ายรูปให้เราบอก
ชาวเน็ตคอมเมนต์คิดเห็นต่อคลิปนี้ว่า ยื่นมือแบ่งขนมให้นอนด้วยนะ นอนไม่กินหนม นอนกินมือ นั่นมันแมวโพรงเป้า มันคือแมว <laughs> ฮ่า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 แมวชัดๆ น้องหิว น้องจะกินคนบนรถ